เจนิสทำชาวโซเชียลอึ้งหลังรีวิวห้องน้ำในบ้าน เรียกว่ากลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลกันชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว หลังนักแสดงสาวเจนิสเจนิสตาออกมาอัดคลิปวิดีโอเผยห้องน้ำที่บ้านพร้อมถามว่า แปลกไหมอะโดยเธอพูดในคลิปวิดีโอว่า เพื่อนของเธอเรียกร้องให้ออกมาพาทัวร์ห้องน้ำที่บ้าน เธอจึงตัดสินใจมาถ่ายรีวิว โดยภาพในคลิปวิดีโอเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของสาวๆอย่างแท้จริง เพราะมีเหล่าสกินแคร์จำนวนมหาศาล วางเรียงรายอยู่ อีกทั้งยังมีข้าวของเครื่องใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำยาสระผม และอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้ในการอาบน แต่ที่พีคที่สุดคือในห้องน้ำของเธอมีทีวีและโซฟาอยู่ด้วยแถมในห้องอาบน้ำยังมีเก้าอี้วางอยู่อีก ซึ่งเธอบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามีไว้ทำไม ด้านชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นสนั่น ส่วนใหญ่โฟกัสไปที่โซฟาในห้องน้ำแทนอย่างมากมาย